สบายดีน้องเฮียนทุกๆคนคลิปนี้จะเป็นการแก้สมผลที่มีแฟกตอรีนยู่นําซึ่งเป็นสมผลคันสามเพราว่าจงแก้สมผล x ีกกาลังสามลบ x ลบ x แฟกตอรีนเท่าศูนยมีเงินไขว่า X นี้ใหญ่กว่าหและอีกจะเป็นเลขอย่างเมืเ่อมาเทนสันเดีวขันวนออกมาให้มันมีค่าเท่ากับ0ูนย์ไปงวิธีแก้พร้อมกันจากสมผลที่ให้มาก็คือ x ก,กําลังสามลบอลบ อิกแฟอเรท่ากับ0อีกกำลังสามลบอีกนเอาไว้ตัวนี้ย้ายข้าฝากไปกะจะเท่ากับอกแฟคทอเรียนจะได้เป็นอิกกำลังสามลบอกเท่ากับตัวนี้แจกตามแฟคทอเรียนก็จะได้เป็นอิกคูณไฮอกลบหนึ่งแฟคทอเรียนเวลานี้ผมหาให้อีกหาให้อีกฟอนนี่ก็หาให้อีก จะก็จะได้เป็น x กำลัง3ส่วน x ลบให้ x ส่วน x เท่ากับตอนนี้ขัดกันเมื ar, ่อไปร่จะเหลือเม้น x ลบ1น <Yeah>. ึ <literal ness> 1> ่ง factorial x กำลัง3ส่วนให้ x กำลังหนึ่งก็จะเหลือเป็น x กำลังสอง x หารด้ว x เท่ากับ1จะเป็นลบ1เท่ากับ x ลบ1นึ่ง factorial หลังจากนี้ x ก,กํลังสองลบหนึ่งนี้เขาก็แจกตับเอกผลค,นค,นค,นคนูณจือก็คือ a กําลังสองลบ b กําลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณให้ a บวก b สถานการณจะได้เป็น x ลบหนึ่งคูณให้ x บวกหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่ง factorial x ลบหนึ่งคูณให้ x บวกหนึ่ง เท่ากับตัวนี้กระเจกไปอีกก็จะได้เป็น x ลบ1คูณไ x ลบ2อง factorial หลังจากี้เห็นว่าตัวนี้ x ลบนึตัวนี้ x ลบหนึ่งันหาพร้อมหารอีกลบ1่งฟังกนี้ก็หาดห้ x ลบ1นะตัวนี้คัดกันเมื่อไปนะจะเหลือเป็น x บวก1เท่ากับตัวนี้คัดกันเมื่อไปจะเหลือเป็น x ลบ factorial ตัวนี้เขียนได้เป็น x ลบเพราะว่าเขียนให้ปรากฏมีคือตัวนี้เกิดขึ้น x ลบ2บวกสเท่าก,กับ x ลบ2 factorial เห็นว่าตัวนี้เม็นอันเดียวกันกับตัวนีนนน้เวลานี้จะจะวางตัวนี้วางเป็นตัว a หรือเป็นตัวอย่างไรแต่นี่อาจารย์วางเป็น a เท่ากับ อีกลบสองหมายความว่าตัวนี้ก็จะเป็น a คือกันสัญก็จะได้เบวกสามเท่ากับ A อแฟกตอรียนหลังจากนี้เราจะไ,ไปสอบหาว่าค่าของ a นี้มันเท่ากับอะไรที่ตอบสนอง,องให้ a บวกสามเท่ากับ a อแฟกตอรียนให้ามาสังเกตก,กันเลย ขอสังเกตเวลา A เท่ากับ1่เราก็จะได้1บวก3เท่ากับ1แฟกทอเรียน1นบวกาเป็น4 1แฟกทอเรียนเท่ากับ1แสงดงแ่าตัวนี้นี้บ่ถูกต้องแติม้ทาว่า a นี้เท่ากับ 2, 2> เราก็จะได้2บวก3เท่ากับ2แฟกทอเรียน สมงบวกาสามเป็น5เท่ากับ2แฟกทอเรียลตัวนี้มันก็จะเท่ากับ2คูณให้1เท่ากับ2ตัวนี้ต่างกันเนาะคว่าตัวนี้ก็บ่แม่นต่อมา a อเท่ากับสามเขาจะได้เป็น3บวกให้3 3มบวกสเท่ากับ3แฟกทอเรียล 3. 3 6. สามบวกสามเท่ากับหเท่ากับสแฟกอเียนี้เมนเท่ากับ3ามคูณสองคูณหนึ่เท่ากับหกแสดงตัวนี้ชูกต่องและถ้าแทนไปอีกเวลา a 4. เท่ากับ C เราก็จะได้4บวกสามเท่ากับ C ฟแฟกทอเรียน ซีบวกสามเท่ากับเจนะ็ดเท่ากับ c แฟกตอเรียนนี่ก็จะเป็นเท่ากับ c คูณสามคูณสองคูณไฮหนึ่งสามสิบสองคูณสองเท่ากับสามซตัวนี้ถือว่าต่างกันเนาะผมถืออยนั้นเฮาจะได้ค่าของตัวเองน้เท่ากับสามเนาะไปแทนสมบ,บัติเฮาว่างก็คือจัวนี้นะจาก ต me, ัวที่เฮาวางก็คือ a เท่ากับ x ลบ2เวลานี้เฮาถอนเอาค่าของ x ก็จะเท่ากับ a ลบย้ายมาเป็นบวก2ซึ่งกระเทนเลยในเมื่อ x กของเฮาซึ่งค่าของ a เฮาสองได้เมื่อกี้นี้มนมีค่าเท่ากับ3ามเส้นนั้นก็จะได้เป็น x เท่ากับ3บวกสเท่ากับ5ดังนั้น ใจผลของส่วนของเฮาก็คือว่า x มีค่าเท่ากับ5อันนี้เป็นวิธีการแก้สมบัติในเลขขอนนิวันนี้เฮาไปกดคืนว่าใจผลที่ได้วันนี้เฮาชูกอต้องหรือบอก็คือจาก x ก,กำลัง3ลบ x ลบ x แฟเียนเท่ากับ0นี่ก็จะเป็น5ากำลัง3ลบ5ลบ5่าแฟกทอเรีนเท่ากับเป็นนี้ก็จะเป็น ห้ากำลังสามก็มาถึง5้าคูณห้าคูณห้ลบห้ลบให้ห้าฟกตอเรียนนี่ก็เป็น5้าคูณสีคูณสาคูณสอคูณหนึนี่ก็จะเท่ากับ1นึ่งห้อยสาวหลบให้ห้าหาสสาวสาคูณสเท่าหกคูณสอท่ากับหนึ่งห้อยสาวหหอยสาลบห้ลบ นึงหัวสาวก็เท่ากับศูนยแสดงว่าเลขทีเฮาได้มานี้นันนใจผลถือว่าถืกต้องอันนี้เม่นวิธีการแก้สมผลในเลขขคอ,อนี้ท่านี้ฝากทุกคนกดแชร์และติดตามแล้วขาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป